สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 13 เมษายน 2564 จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้ค่ะ สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่เมตร80ค่ะ สูงเมตรหนึ่งและก็ยาว3เมตร สามารถเปิดได้3ทาง เหมือนทุกๆขั้นที่ส่งไปอะค่ะ รุ่นดำหรือบ่ดำอะค่ะช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้เปิดขางในคือเก่าเอาตามที่ว่าลูกค้าสะดวกในการใช้งานนะจ้า สเปคของกระทะก็คือขนาด15ค่ะ แล้วก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ทุกขั้นที่ไปก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ยกเว้นขั้นใดที่ลูกค้าเพิ่นอยากให้ใส่ยางบรรทุกหรือว่ายางไม่ก็จะแตกต่างจากทุกขั้นที่ผ่านมาค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่นก็จะให้ติดไฟท้ายให้นำเด้อค่ะ เพื่อเพิ่นจะเอาไปต่อกับรถไถ ช่างเพิ่นจะเดินไฟมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงล่างของอู่ช่างบอยค่ะ เพิ่นจะใส่เป็นเพลารถกระบะเด้อจ้าเหล็ก เพิ่นก็จะใส่เหล็กรางน้ำหนา3กับหนา4เป็นโตเซ็กซี่ให้คันนี้ก็จะลูกค้าเพิ่นสั่งสีเหลืองค่ะ เข้ากับเทศกาลสงกรานต์สีดอกคูณพอดีอีสานบ้านเฮา เพิ่นจะให้ใส่เป็นห่วงและก็บันไดปีนสำหรับ บันไดสองข้างค่ะสำหรับปีนวางของข้างบนก็สามารถนั่งได้เด้อจ้า แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือให้ ลูกค้าคนใดที่กำลังจะแบบกำลังมองอยู่แล้วก็อยากได้กล่องเครื่องมือก็ให้แจ้งช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า เพิ่นจะเฮ็ดให้มีแนวล็อกเพื่อกันของหาย ข้อดีที่สั่งจากอู่ช่างบอยค่ะ ถ้าเกิดสั่งจากอู่ช่างบอยอ่ะเพิ่นจะให้เฮ็ดตรงข้อลากกับข้อรถไถของลูกค้าทุกคันมันจิเสมอกันนะคะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปถึงบ้านลูกค้าเด้อจ้า ลูกค้าคนใดกำลังสนใจและก็มองหาอยู่ให้โทรมาถามช่างได้เด้อจ้า เบอร์โทรช่าง 062-341-7441 จ้า อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปค่ะ
สองเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับยางมือสองพี่เพราะว่า
ถึงบ้านลูกค้าแล้วจ้า
มันใช้ได้นานนานนาน
ช่างบอยกำลังสอนวิธีการใส่งานลูกค้าค่ะ
ครับ
ว่าใส่งานจังใด
อันนี้เป็นยางบรรทุกเลยใช่ไหม
ครับ
ยางบรรทุกใช่ไหม
สามารถมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดและทุกกิจกรรม
ยางนี่รับน้ำหนักได้3 ตันเลย
ได้
ช่างบอยสอนวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ
ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายสองขวาสอง
ครับอันนี้คือ
ซ้ายหนึ่งขวา
อันนี้ฝั่ง ซ้าย อันนี้คือฝั่งซ้ายอันนี้เป็นซ้ายฝั่งซ้าย
อ๋อซ้ายเป็นไทยโอเค
อันนี้คือฝั่งขวา
ครับครับ
ปุ๋ยเนาะ ครับนี่ครับ
อืม
หายถูกเลย
ครับ
ไม่เลย
ครับ
ไม่ได้ลงน้อยลงเยอะไม่ได้แต่ที่ถูกเลย ตีเป็ดไว้เวลาลงกระแทก มันทำแรงไปครับ